ตายแล้ว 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 โอ้โอ้
ยังไม่ได้เห็นเลย
โอ้
อ่ะอ่ะ Happy Birthday อีกรอบหนึ่ง Happy Birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday to you วงเดียวไม่พอครับ
Happy birthday
สามวงมันไปเลยอ่า
โอ้ย
อ่าใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ไม่นิ้วนางสิ นิ้วไหนอ่ะ
นึก
นิ้วกลางอ่ะ
ใส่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 อ่าได้ป่ะได้ป่ะ
แหม เน่ได้ว่ะ
พอดี
ได้ป่ะ
พอดีว่ะ
โอเค
อ่า
อ่าโอเค
อ่า แต่เรา
เราก็
ก็ หากัน
จน
จนเจอ
โอ้โห
ไป
เออสวยอยู่ สวยอยู่
ไหนโชว์ค่ะ โชว์ค่ะ
Happy birthday ครับอืม
โห
เออ อ่ะบินส่งไปให้แล้วนะ
อะไรนะ
ใบเสร็จบินส่งไปแล้ว
เธอนั่งลงมาข้างๆเขาเธอนั่งลงมาข้างๆเขาเออ
ถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
S M E
เออ
สวย
ไหนโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
เอ อ แม่ จบตรงนี้แหละ
เพชรเนี่ย
ไม่ไหว
ในชีวิตไม่เคยซื้อให้ใครเลย
เอาเอาเร็วๆไปกราบผู้ใหญ่เลยพวกนี้โส
ปัญหามันเกิด ปัญหามันเกิดมาที่ใครเลยเพราะพี่ต้องเนี่ยชอบซื้อเพชรไอเราก็เลยโดนกดดันไปด้วย
เออ
โอ้ยน่ารัก
เออ
น่ารักไหม
เดี๋ยวดูสิดูสิ
อ่ะเอาทิชชู่ให้โอก่อน
เออสวยอ่าทีมงานทีมงานช่วย
เอ้ ย
เอาทิชชู่ให้โอโอร้องไห้ก่อน
เลือก
ขอบคุณ
อันไหนดูสิเห็นไปในรูป
เอ้ย เธอชอบเปล่าอ่ะเธอชอบอ่ะเออชอบชอบสวย
เออ ไป
มันแยก.